แต่ดีดีอ่ะคือคือพี่ไม่รู้จะใช้อันไหน
เวลาไม่พอแต่หาไม่ไม่ไม่ได้ให้เด็กมันทำอย่างนั้น
ดีมาก พี่ถ่ายภาพไปแล้ว
โอเคเริ่มเลยเนาะ
มาแล้วยัง แล้ว
ค่ะ เอาเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดก่อนนะคะ
ได้ได้
อ่าก็ ต้องถือไม้ได้หรอ
อ่าได้
ก็ของคุณครูณัฐกมลนะคะวันนี้ก็เป็นเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพเนาะสร้างโจทย์การบวกนะคะ ก็แผนเนาะค่ะก็ได้ปรับมาในเรื่องของ เอ่อการกำหนดเวลาแล้วก็ตัวชี้วัดแล้วนะคะ อันแรกนะคะกิจกรรมเนาะตอนแรกเราเหมือนเราเหมือนสอนสอนช้าไปนิดนึงเราเริ่มช้าก็เลยเหมือนจะมีขั้นที่หนึ่งข้อสามค่ะที่ที่ไม่ได้พูดโยงเข้า นะคะก็ไปไปเล่านิทานเลย นะคะ ก็เลย จริงๆการการโยงเข้าก็สำคัญเนาะมันมันจะได้สัมพันธ์กัน น้องก็อาจจะลดตรงที่ เอ่อ ร้องเพลงลมเพลลมพัดไปสักห้าข้อก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันจะได้กระชับขึ้น นะคะแต่ถ้ามีเวลาก็ก็สนุกดีเด็กก็สนใจดีค่ะ ส่วนเรื่องขั้นตอนที่สองเรื่องสำรวจและค้นหา อ่ะตรงนี้ก็ดีค่ะ แต่จะมีปัญหาตรงเนาะเรื่องอุปกรณ์นิดนึงตอนแรกไม่ได้ยินเสียงนะคะ ไป จนถึงที่ตั้งโจทย์เลยค่ะ ที่เป็นโจทย์ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สอง จะเห็น เน้นย้ำคำว่ากี่กี่ที่เป็นประโยคคำถามเนาะอ่านี่จะสอบถามหน่อยว่ามีมีประโยคคำถามอย่างอื่นไหมคะตอนตอนที่เราสอนในชั่วโมงที่ผ่านมาเช่น
เช่นเอ่อจะให้เด็กวาดรูปเองค่ะอันนั้นจะเป็นการวาดรูปไม่ได้ตัดแปะแบบนี้วาดรูปเองแล้วก็แล้วก็เด็กก็จะสร้างโจทย์เขาก็จะเป็นพวกน้ำหนักวาดรูปคนสองคนเป็นบวกน้ำหนักของคนมันก็จะเป็นแบบกี่กิโลกรัมบวกจำนวนขาสัตว์
อืม ไม่ไม่พี่พี่ถามว่าคำว่ากี่อย่างเงี้ยเราอาจจะมีประโยคคำถามอื่นนอกจากคำว่ากี่ไงอย่างเช่นเท่าไหร่เออเราเราได้สอนอันนี้ไหมหรือว่าเราเน้นคำเดียวไปก่อน
ยังยังไม่ได้เพิ่มเลยค่ะ
อ๋อเราเน้นคำเดียวไปก่อนใช่ไหมโอเคค่ะ
เป็นกี่แล้วก็เปลี่ยนหน่วย
โอเคเพราะว่าประโยคคำถามอาจอาจจะมีหลากหลายเราก็อาจจะยกตัวอย่างให้ก็ได้ว่านอกจากคำว่ากี่อาจจะมีคำอย่างอื่น ค่ะ ก็ ก็กิจกรรมก็ดีค่ะแต่ เราอาจจะเพิ่มก็ได้ตอนตอนที่เราเล่านิทานเสร็จแล้วอะเราอาจจะเพิ่ม ตรงที่เราติดบัตรภาพขึ้นมาติดบัตรภาพก็ยังก็ยังเห็นมันเป็นเรื่องเดิมอยู่ก็ยังเป็นผงซักฟอกกับน้ำยาปรับผ้านุ่มอยู่เราอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ เพราะว่ามันก็จะซ้ำกับในนิทาน มันก็มีข้อดีที่เด็กจะได้เชื่อมโยงมาถึงแต่ว่ามันก็ไม่หลากหลายอย่างเงี้ยค่ะอืม วันนี้ก็เนื่องจากเราเริ่มช้าด้วยเนาะก็เลยทำให้กิจกรรมไม่ทัน แต่ในแผนน้องน้องก็เขียนมาแหละว่าอาจจะไม่ทันอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งสิ่งที่สำคัญเนาะเราก็อยากให้อยากเห็นให้มันจบในชั่วโมงนั้นเลยแบบเพราะว่าจับคู่กันก็แค่ข้อเดียวเนาะก็อาจจะเปลี่ยนเป็นจากให้เด็กตัดเองเราตัดมาให้ก็ได้ค่ะตัดรูปอะตัดรูปมาให้แล้วก็ให้เขาเลือกอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะประหยัดเวลาขึ้นก็มีเท่านี้ค่ะ
<coughs> โอเค
เหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่ลักษณะคล้ายๆกันนะคะลักษณะคล้ายๆกับกับที่พี่นันเขาบอกเนาะว่าแบบเหมือนกับว่า
นี่ อืมไปเราไปซะแล้ว เรานี่ เราจริงๆเดียวกัน
ในส่วนของขั้นแรกน่ะ
ดีแล้วที่มันตรงกัน
นะคะที่เป็นสร้างความสนใจน่ะโอเคแล้วแต่พี่ว่าเหมือนกับขั้นสำรวจค้นหาเนี่ยเนาะเหมือนกับยกตัวอย่างในเรื่องของแบบน้ำยาปรับผ้านุ่มผงซักฟอกเป็นแบบเหมือนถึงเรื่องเดิมๆแล้วพอให้เด็กมาสร้างโจทย์อ่ะเขาก็จะสร้างโจทย์ได้แค่เหมือนกับผงซักฟอกกับน้ำยาปรับผ้านุ่มทีนี้แบบพี่เหมือนว่าอยากจะให้แบบเพิ่มเพิ่มโจทย์ว่าแบบอาจจะเป็นเรื่องอื่นอะไรแบบเนี้ยเนาะให้เด็กได้ให้เด็กได้มองหลายๆเรื่องหลายๆมุมว่ามันเป็นอะไรแบบนี้เนาะอืม แล้วก็เหมือนกับพี่นันเช่นกันว่าในขั้นที่ให้เด็กแจกอุปกรณ์อะเนาะเหมือนกับเขาเขามาเขามาเสียเวลาตรงที่รับอุปกรณ์อยู่แล้วพี่ว่าตอนที่มาเลือกอะเขาก็จะแบบเหมือนกับเปิดแล้วมันใหญ่อะเนาะเด็กด้วยความสนใจเขาก็จะกินเวลาตรงนั้นไปเราว่าพี่อาจว่าจะเป็นตัดให้เขาตัดให้เขามาหยิบเอาหรือว่าอาจจะแบบหาอุปกรณ์ที่แบบเป็นลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปแล้วให้เขามาจับเอาไปอย่างเงี้ยเพราะบางคนอะ
อืมเป็นแบบสุ่ม
ใช่ พี่เหมือนว่าบางคนอ่ะเขาตัดตัดไปแล้วมันไม่พอดีกรอบที่น้องให้มาเนี่ยมันใหญ่ไปเลยอะไรแบบเนี้ยอืมแต่ก็ดีที่ว่าที่ให้เด็กไปเลือกเอาเองเขาจะได้รู้ว่าอันไหนเกินห้าร้อยไหนต่ำกว่าห้าร้อยอันนี้มันก็ดีอยู่แต่ทีนี้ว่ามันอาจจะแบบกินเวลาไปสักหน่อยนึงแต่ด้วยความเราเริ่มช้าด้วยแหละเนาะอืมอย่างอื่นก็โอเคค่ะเด็กค่อนข้างแบบน่ารักเนาะเออสนใจดีอืม
อืม อืม อืม
enjoy กับการเรียนโอเคพี่ก็มีประมาณเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
พูดกันหมดเลย อ่ะสำหรับของพี่นะครับก็ความเห็นเนี่ยที่ที่อ่าคุณครูทั้งสองครูไรกับครูนันพูดมาเนี่ยก็คือจะคล้ายกันมากอันนี้เนี่ยดูจากที่จดมาเหมือนกันเลยคล้ายๆกันอ่ะแต่เพิ่มเติมแล้วกันเนาะอันนี้ชมเรื่องของแผนก่อนก็ในความคิดของพี่เนี่ยในแผนของหนูเนี่ยก็คือมันน่าสนใจตรงที่ว่าเด็กได้เห็นสภาพความเป็นจริง ได้เหมือนเนี่ยอ้าวแมคโครเนาะเด็กเขาก็จะเคยเห็นเพราะหลายคนเด็กจะพูดขึ้นมาเลยรู้เลยอ๋อนี่เคยเห็นเคยเห็นอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความสนใจกับรายการของที่มาตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เสียเวลาเพราะเด็กก็จะแบบอุ๊ยนู่นนี่นั่นเลือกใหญ่เลยเห็นอันนี้ก็อันนี้ก็ดีนะอันนี้ก็ดีนะเอาอันไหนดีก็จะเสียเวลาเนาะ
อยากได้ไปช้อปปิ้ง
แล้วก็เรื่องของเกมเรื่องนี้เกมมาดีแต่ว่าอาจจะเสียเวลาตอนนั้นเยอะไปนิดนึงแต่เราก็ลุ้นในการน้องน่าจะทันหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะตัดเหลือแค่สองสามโจทย์ก็พอนะครับแต่ที่เอ่อที่ว่าเอออยากให้เพิ่มเติมเรื่องของโจทย์คำถามเนาะที่มันอาจจะน้อยไปแล้วก็เรื่องของคำประโยคอ่ะมันรู้สึกว่ามีคำว่าเนี่ยกี่ใช่ไหมเออเหมือนครูนันว่ากี่แต่งี้พี่ว่ารวมเป็นรวมได้ไหมใช้คำว่ารวมเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันจะรู้สึกว่า smooth กว่าไหมคำว่ากี่อ่าอะไรนะเนเน่อะไรนะผงซักฟอกกับผ้านุ่มกี่
ค่ะ
คือกี่คือกี่อันไหนเฉพาะผงซักฟอกหรือว่าจะปรับผ้านุ่มมัน
เขามีเขามีรวมอยู่
มันคำว่ารวมไหม
รวมรวมทั้งหมดกี่บาท
มีรวมอยู่ เออเขามีรวมอยู่
มีไหมแต่ว่า
มีคำว่าทั้งหมดค่ะ
กี่
พี่ถ่ายมาเนี่ยที่เขียนบนกระดานเนาะอ่าเนอ่าชินจังและเนเน่จังผงซักฟอกและน้ำยาปรับผ้านุ่มกี่บาทไม่มีคำว่ารวมอะไรเลยเนี่ยถ่ายมาดูก็เลยว่าเออ
เอออาจจะตก
เด็กเขาอาจจะแบบว่า
ตกคำไปนิดนึง
เออแต่ว่าน้องอาจจะพูดแหละว่ารวมใ
ใช่ใช่
ใช่
ช่รวมอยู่แต่ว่าบางทีเด็กอาจจะมองคนข้างหลังอาจจะมองทีหลังอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เรื่องของเวลาเนาะเวลาเนี่ยก็คือลุ้นแต่ว่าน่าจะไม่ทันเนาะเพราะว่าแผนแผนดีแผนดีแหละครับแต่ว่าเออมีแบ่งเป็นช่วงๆเนาะมันใช้ ห้า อี ใช่ไหมแบ่งเป็นช่วงๆแต่ว่า
อืม
อาจจะบางบางช่วงที่ว่าจะเน้นมากไปนิดนึงนะอาจจะปรับลงมาให้เร็วขึ้นก็น่าจะทันอยู่นะเพราะว่ามันต้องมี present อีกเนาะที่เด็กจะต้องออกไปออกไปทำแต่งโจทย์แล้วก็ออกไป present เนาะอันนั้นมันก็จะเสียเวลา
ถ้าเราจะเอาให้ครบก็ต้องปรับ
ใช่แล้วก็เด็กมี
ที่ตอนเราออกมา
ถ้าจะเอาให้ครบทุกคนเนาะทุกกลุ่มเนี่ยอาจจะไม่ทันเนาะเออก็น่าจะประมาณเนี้ยครับก็น่าจะเป็นเรื่อง
เขียนโจทย์ เพิ่มโจทย์มันก็จะต้องปรับ
อ่าตรงโจทย์เนี่ยให้ลองแต่งโจทย์เนี่ยอาจจะเพิ่มสักหนึ่งถึงสองได้ไปลดตรงเกมนิดนึงมาเพิ่มตรงนี้ก็ประมาณเนี้ยครับแล้วก็นี้อีกนิดนึงภาพเนาะมีเด็กไม่ไม่รู้ว่าไหนปรับผ้านุ่มหรือผงซักฟอกอันนี้ก็เป็นปัญหานิดนึงเหมือนกันมันอาจจะมองว่าไม่มีอะไรเนาะแต่ว่าเอ๊ะครูอันนี้อะไรคือเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมเออถ้าเกิดเป็นชื่อไทยหน่อยก็ได้เพราะเด็กเขาไม่รู้เรายังบางทีก็ไม่รู้
เป็นขั้น พยายามไงเขาสอบแทรก
เออเอาสอดแทรกภาษาอังกฤษเออ
เออ เออ
เพราะไม่มีบอกเอ๊ะอะไรอันนั้นอะไรเนาะแต่อันนี้เล็กน้อยเรื่องเล็กน้อยไม่ใช่เรื่องอะไรมากอันนี้แค่บอกไปเฉยก็น่าจะคล้ายๆกันเนาะ
แต่ฟอนต์ฟอนต์เลขห้ามันเหมือนเลขแปดเลยนะไหม
อืมพี่ว่าฟอนต์เลขไม่
ตัวฟอนต์ไม่ชัด
ใช่ไหมเออพี่ก็ว่า <laughs>
ไม่โอเคเท่าไหร่
ไม่แต่หมายถึงว่าตอนที่เราส่งที่อาหารนะเขาเขาติงไหมแบบเนี้ยแบบ
มันไม่ใช่
แล้วแต่กรรมการ
สรุปไหม
อ๋อเหรออืม
ไงอืม
คุณนันสรุปก็ได้
เออเออแต่มองมองมองไกลๆด้วยความมองไกล
สรุปแม้ว่าเอาข้อไหนไปปรับบ้าง
ให้น้องสรุป
อืม
อ่าหนูปรับข้อไหนบ้างเอาหลักๆก็ได้
อืม
จะเป็นเพิ่มเพิ่มคำถามตัวรูปแบบคำถามให้มีคำที่หลากหลาย
อืม
อ่า
มากขึ้นเด็กจะได้เลือกใช้ให้มันเหมาะสมกับโจทย์นั้น
เพิ่มโจทย์ใช่ไหม โจทย์คำถามอืม
ค่ะ
ๆเท่าไหร่กี่บาทอะไรแบบนี้เพิ่มคำแล้วก็เอ่อเพิ่มตัวอย่างโจทย์ตอนที่ฝึกให้ให้แต่งโจทย์เองทั้งห้องอะค่ะ
อืมอืม
เพิ่มโจทย์ให้มากขึ้นให้ได้ฝึกพร้อมกันหลายๆข้อหน่อย
อืมใช่
เวลาไปทำเองจะได้ทำได้มากขึ้น
อ่ะโอเค
นะคะสองข้อ
ประมาณเนี้ยเนาะ
โอเคค่ะ
ครับ
น้อย
เวลานี่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเดี๋ยวไปปรับกันแล้วเนาะ
แต่ว่า เราจะปรับเรื่องเวลาได้ใช่ไหมหรือเราจะยังไงดีขั้นตอน
ลด
ก็เป็นห่วงอยู่นะเรื่อง
ลด
ห้า อี เนี่ย แอลแนะนำ ห้าอีน้องสิ
มันเหรอ พี่ว่าช่วงแรกอะนะ
เวลา
ช่วงแรกน่ะ สร้างความสนใจน่ะพี่ว่าใช้แค่ห้านาทีอะพอ
นานไป
อืม
ใช้แค่ห้านาทีพอละอืม เพราะว่าอันนี้มันเป็นเป็นชั่วโมงที่มันต่อแล้วใช่ไหมเป็น
ใช
ใช่
ชั่วโมงเพราะว่าเนี่ย
่
เล่นเฉย
เราไม่ต้องแบบ
ไม่ต้องเล่นเยอะ
เราไม่ต้องอะไรเยอะละ เด็กมันเริ่มอันนี้ละบางทีเราเราขึ้นว่าเป็นเป็นโจทย์เลยก็ได้เป็นหาอะไรที่มันเป็นแบบเป็นโจทย์เนี้ยเป็นเป็นเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ได้เลย มันจะได้เข้าสู่กระบวนการ
ไม่งั้นก็อาจจะปรับเกมนี้เป็นเกี่ยวกับโจทย์ไปเลย
สำรวจและค้นหา อืมใช่ใช่
เออเป็นเกมที่เกี่ยวกับโจทย์หรือเป็นเพลงที่เกี่ยวกับโจทย์อย่างเงี้ยก็จะโยงได้ก็จะทวนได้
อืม เข้า มันก็จะได้รวมกันไปเลย
อืม
อืม แล้วก็มาเพิ่ม ตรงนี้สิบห้านาทีด้วยความสิบห้านาทีเวลามันโอเคอยู่นะแต่ทีนี้ว่าด้วยความเนื้อหาเนาะ เราอ่านให้เด็กฟังทวนให้เด็กดูอ่ะ มันก็เลยเหมือนเหมือนเหมือนช้า เหมือนช้าตรงนี้ มันก็ได้แค่โจทย์โจทย์เดียวเนาะในเรื่องเนี้ย แล้วเราจะเพิ่มเป็นเป็นเรื่องได้ไหมเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
ปกติเด็กเขาแต่งประโยคได้ไหม
ๆเอาเป็น
ได้ไหม
เขาแต่งได้
สั้น
เป็นเออเป็นนิทานเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ได้โจทย์แบบนี้เราช่วยกันคิดแล้วก็ไปอีกเรื่องหนึ่งอะไรแบบเนี้ย
ๆอืม
ก็คือแยกแยกออกเป็นคนละโจทย์ไปเลย
ได้ไหมใช่เออ ใช่ อืม
ให้มันหลากหลาย
ให้ให้มันหลากหลายเพราะว่าวันเนี้ยพี่ดูอ่ะ
ใช่
นักเรียนคะ
น้องแบบ
เงินใครหายติดต่อรับได้ที่ครูเมย์นะคะ
กำลัง เหมือนเขาเขารู้ว่าโจทย์เนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้แล้วพอเวลาเราเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแล้วเขาเหมือนว่ายังรวมไม่ได้อะไรแบบเนี้ยว่าโจทย์มันจะเป็นยังไง
อืม
ไม่รู้ว่าจะบวกหรือลบใช่ไหม
ใช่ใช่ เออ
ไม่รู้จะเขียนโจทย์ยังไง
อืม น่าจะเป็นแบบนี้ อันนี้เวลาเวลามันก็น่าจะพอแล้วเนาะ
อืมก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเขียนเหมือนกันเนาะภาษาไทยใช่ไหมบางทีเด็ก
ยัง
ยังเขียนภาษาไทยไม่คล่องอืม
เออ นี่ก็เอา
<laughs>
<laughs> เออแต่ว่า
มันเป็นเรื่อง
วันนี้เขียน
อันนี้มันก็มา
ที่ต้องเขียน
คำอะไรให้ดูนะ
ทั้งหมดคำว่า
เออทั้งหมด
ทั้งหมด
ทั้งหมด
เออ
อืม
นั่นแหละ
อืมเราอันนี้มันเป็นสิ่งที่ก็ควบคุมยากนิดนึง
เออ
มันก็เลย
ก็ต้องช่วย
เพราะเราต้อง
จะช้า
ไป
ดูว่าอืม
นิดนึง
อืม
แต่เขาคิดเขาตอบได้แหละเนาะแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลา
อืม พูดได้
ตรงนี้
ใช่พูดได้
เยอะหนึ่งว่าแบบ
เออ
เสียเวลาตรง
สุดท้ายแล้วมันไปนำเสนออ่ะ
แต่คำอาจจะไม่ถูก
มันอาจจะ ยังไม่ได้หรือเปล่ามันต้องว่ากัน
เนาะแต่ก็อยากเห็นถึงนำเสนอไงเนาะอืมเพราะมันจะได้วัดได้ใน
อืม ใช่ ว่ามันได้น้อยใช่
ในนั้นใช่เพราะว่า
อืม
ในชั่วโมงเนี้ยเหมือนเหมือนเรายังไม่เห็นมันวัดอะไร มันก็เลยไม่เห็น
เห็นกระบวนการแต่เราก็อืมพอมองออกว่าเด็กจะได้อะไรแหละอืมแต่ว่าเนี้ยมันไม่ถึง
อืมกระบวนการดีแต่มันยังไม่ถึงสรุป
อืม ใช่ ท่านอภิปรายสรุป ท่านอภิปรายสรุป ใช่ ขยายความรู้ยี่สิบนาทีเหรอ อืม แล้วก็พบกันมา โอเค ได้แหละเดี๋ยวเราก็ไปปรับอีกทีอืม
เล็กคะ นาเล็กคะ รบกวนนาเล็กฉาบปูนใหม่หน่อยค่ะ
น่าจะทัน อีกนิดนึงก็น่าจะทันนะอีกสักห้านาทีอะว่ามี
มี
ใช่
คนจะเสร็จแล้วไหม
จะไม่เอาแล้วค่ะนาเล็ก
เออแต่ว่ามันยังไม่ทันได้ออกมา
เอาเออแต่ว่ามันไม่ทันแล้ว
นักเรียนที่เดินมาระวังปูนนะคะ
ถ้ามีคนเสร็จแล้วอีกสักห้านาทีอย่างเงี้ยเราก็มาให้เพื่อนดูเป็นตัวอย่างก่อนก็ได้เออแล้วก็สรุปร่วมกันก่อน
เสร็จสีเสร็จสองคู่
เอ๊ะตอนเราเดินออกมามันยังเหลือไหมเหลือห้านาทีไหม
ไม่เหลือแล้วนะ
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วตอนออกมามัน
หมดแล้วเหรอ
ห้าสิบเป๊ะเลย
มันหมด
เป๊ะเลยเหรอ
ใช่
ใช่
เราอาจจะตัด
แต่ว่าเราเริ่มช้าอืม
เวลา
ตัดตรงนั้นอะ
ประมาณห้านาที
ว่าเราอาจจะไม่ต้องให้เด็กไปยืนรออันนี้ไหมยืนรอแจกอุปกรณ์
อ่า
วางอุปกรณ์ไว้ตรงข้างหน้าเลย
ต้องเตรียมไว้เลย
อืม
ดีไหม
วางตั้งแต่แรกเหรอ
วางไว้ตั้งแต่แรก
จะเล่นนะ
แต่หนูเห็นเสียเวลาตรงตัดจริงๆค่ะเหลือเหมือน
เออแต่มันเสียเวลา
เออ
เลือก
อ่
ต้องตัด
อยู่
ใช่ใช่
จริง
เพราะบางคนก็ยัง
า
มันตัดอืม
ยังเลือกไม่ได้ต้องเดินไปหา
นั่นแหละ
อาจจะมีตัวเลือกให้น้อยลงแล้วก็
อืม
ตัดให้ใส่ตะกร้ามาก็ได้ก็เลือกสักหน่อยสักนิด
อืม เออ เออเออใช่ให้หยิบสุ่มใช่อันนี้มันก็น่าจะ
เออเลือกสักนิดนึงเลือกสักนิดนึงเออ ก็จะเร็วขึ้นก็
มันก็จะ
อืม
เวลามันก็จะได้แหละ
ลดเรื่องตัดไปก็ได้ไม่ต้องตัด
อืม
อืม
นั่งตัด
แล้วก็ไม่ต้องทากาวแม็กอะไรเงี้ยหรือเปล่าได้
แม็กไม่ได้แล้วแม็กแล้ว
เด็กแม็กยัง
อืมมันไม่
แม็กได้ไหม
ไม่นี่เกินไป
ต้องทากาว
เด็กยังแม็กไม่ได้ใช่
เออทากาวดีกว่าแค่เจียม
ทากาวได้
ปากกานิดนึงใช่ไหม
จิ้มเดียวก็พอละ
หรือไม่งั้นก็
อืม
แปะแค่
เทปสองหน้าให้เขาดึงออกแล้วก็แปะ
อืม
หนูว่าเทปสองหน้ายากกว่าอีกนะ
แค่ไม่ต้อง ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดอะไรก็คือแปะแค่อยู่
แงะใช่ไหม แล้วนั่งจิ้ม
เป็น
แผ่นเดียวอ่ะ
ยาฮูอ่ะ
อ๋อกาว
อ่าแล้วงั้นก็ได้
เออ
ปาก
เออเออยาคูก็ได้ง่ายเออ
ยาฮูเป็นยาฮู
อายุหกก็ได้
มันปาดปาดเลยอืม
เออยาคูไม่เลอะเทอะด้วยเนาะ
ใช่
ใช่
ไว
พูดถึงยุยูฮู
แค่นี้พอพอดีน่าจะได้เวลาละได้เวลาละโอเค
น่าจะได้ใช่ น้องว่าไงน่าจะได้ทันเนาะโอเคค่ะ
น่าจะทันถ้าย่นตรงนี้ไป
โอเคค่ะ
อืม โอเค
โอเคเนาะ
ได้
อ่าเรียบร้อย
สัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าหนูตกลงแล้วว่า
เลือก
ก็จะ
เลื่อนไหมหรือไง
ตาม ตามไปที่หยุดก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเรายังมีเวลา
อ๋อได้เนาะอ่างั้นเดี๋ยวรอพี่ก่อน
อยู่อีกใช่ ได้เพราะว่ามันจะเหลือคนน้อยไงพี่
เพราะว่าถ้า เออ ได้ได้
เออ
งั้นรอรอพี่ก่อนก็ได้
อืม
มันมินิเกินไปโอเค
ห้ามแซง
โอเค
ห้ามแซง
<laughs> โอเค
แต่ไม่เป็นไรใช่ไหมได้อยู่นะ
ทุกคนคอมเมนต์แผนด้วยนะคะจะได้ไปแก้แผนนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูหนูหนูจะถาม ได้ครับ
ลงคะแนน
โอเค ลงคะแนนให้น้องแล้ว
ลงแล้วเหรอ
เดี๋ยวค่อยไป
ยัง
ทำไมพี่แอลเร็วจังเลย
ลงก็ได้มั้ง
ยัง
อ่ะลงเลย
กล้องปิด
พี่พูดเฉย
กล้องปิด
หนูลงเลยนะ
ๆปิดนะโอเคยังไม่ลงเดี๋ยวพี่จะไปพี่เข้าเวรอยู่วันนี้
เดี๋ยวไปลงนั่งพิจารณาตอนคืนก็ได้พิจารณาคือคุณ